ดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้โปรแกรม Photoshop นะครับ หรือไอคอน พี เอส ของเรานี่นะครับ ด้วยการตัดต่อด้วยการทำภาพเบลอนะครับ ว่าทำยังไงทำภาพเบลอนะครับ ภาพพื้นหลังเบลอนะครับ ทำไม่ยากนะครับทำง่ายๆ โดยไม่จำเป็นต้อง มาตรงที่ Quick Selection Tool นะครับ แล้วก็ Magic Wand Tool นะครับ เป็นวิธีที่ง่ายๆ วิธีลัด นะครับ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยจะเป็นวิธีที่ยากมากครับ วิธีตัวนี้ครับ แต่วิธีที่ผมจะแนะนำนี่ก็คือเป็นวิธีที่ง่ายมาก อันดับแรกนะครับ ก่อนที่เราจะ ทำภาพเบลอแล้วก็มาเลือก ภาพก่อนนะครับ ก็มาตรงที่ไฟล์นะครับ แล้วก็มาที่ Open นะครับ หลังจากนั้นเราก็หารูปภาพที่เราจะนำไปเบลอนะครับ เราก็เลือกมาหนึ่งภาพนะครับ เช่นผมก็จะเลือกภาพนี้นะครับปุ๊บเราคลิกหนึ่งครั้งปุ๊บ แล้วมากดตรงที่ Open นะครับ กด Open ปุ๊บ ภาพก็จะปรากฏขึ้นมาทันที นะครับ ทีนี้ วิธีทำให้ให้ภาพเบลอภาพพื้นหลังนี่เบลอนะครับ มันจะเป็นวิธีที่ทำง่ายๆนะครับ ง่ายๆเลย อันดับแรกก็คือ หนึ่ง เราก็มาตรงที่ Filter นะครับ แล้วที่มากดที่ Blur Gallery นะครับ แล้วก็มาที่ตัวหนังสือตัวที่สองคำว่า Iris Blur แล้วก็คลิกเข้าไปเลยครับผม แค่นี้นะครับ ภาพจะมีรูปวงกลมล้อมรอบ รูปนะครับ ซึ่งที่เป็นกลมๆนี่ก็คือ จะไม่เบลอนะครับที่อยู่ข้างล่าง ที่อยู่ตรงกลางนะครับ ส่วนขอบนอกนี้ภาพจะเบลอนะครับ ทีนี้เราอยากจะให้ภาพมันเบลอนะครับ เบลอมากนะครับเราก็มาตรงที่ข้างขวามือนี่ครับจะเขียนคำว่าเบลอ แล้วก็สามารถ ขยับ ไปขยับมาได้นะครับ เดินหน้าถอยหลังได้นะครับนี่ครับทำให้ภาพเบลอได้นะครับ นี่คือวิธีง่ายๆนะครับ ทีนี้เราอยากได้ภาพที่มันเบลอพอแล้วปุ๊บ หรือว่าเราต้องการ จุดนี้ให้มัน เบลอน้อยหรือเบลอเบลอมากไปหน่อย แล้วก็ขยับตรงวงกลมนี้ได้ครับ เราจะหมุนกว้างหมุนแคบ หมุนขึ้นหมุนลงก็ได้นะครับ ง่ายๆตามที่เราต้องการ แต่ถ้าสมมติว่าเราเบลอพอแล้วปุ๊บ เราพอใจของเราแล้วปุ๊บ เราก็ มากดที่ พอใจแล้วก็โอเค กดโอเคปุ๊บ มันก็จะเซฟภาพให้เรานะครับ ครับผม นี่มันก็จะเซฟภาพให้เรา เราก็รอสักพักปุ๊บ มันก็จะเซฟภาพให้เรา ส่วนที่เราทำก็จะเบลอนะครับ ทีนี้พอเราทำภาพเบลอเสร็จปุ๊บ เราจะนำภาพไปเซฟ เซฟเก็บไว้เพื่อนำมาใช้นะครับ ทีนี้เราก็ต้องมากดตรงที่คำว่า ไฟล์เหมือนเราเราจะเก็บไฟล์นะครับ เก็บไฟล์แล้วก็ไปตั้งชื่อในไฟล์ แล้วก็คลิกตรงที่ไฟล์ และที่แล้วก็มากดตรงที่คำว่า save as นะครับ เราก็จะมาตั้งชื่อนะครับ เราชื่อแล้วที่เราจะตั้งเนี่ยเราจะใช้เป็นภาษาไทยหรือเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ แต่ผมจะตั้งชื่อเป็นภาษาไทยนะครับ ผมจะตั้งชื่อเป็นภาษาไทยดูครับ จะตั้งชื่อว่านกแล้วกันนะครับ ตั้งชื่อว่านก ครับผม แล้วก็ส่วน Save as Type นี่เราใช้เป็น เจ พี อี จี นะครับ เพื่อว่าเราจะใช้เป็นรูปภาพนะครับ เพื่อเราจะนำเก็บไปใช้นะครับ ง่ายต่อการค้นหานะครับ ทีนี้พอเราตั้งชื่อเรียบร้อยปุ๊บ เราก็มากด save ตรงนี้นะครับ save ปุ๊บเนี่ยฮะก็จะกดโอเคปั๊บแค่นี้เราก็สามารถนำภาพไปใช้ได้แล้วครับ แบบง่ายๆแบบกระทัดรัดแบบไวๆนะครับ ใช้ได้อ่าทีนี้เราอยากจะรู้ว่าภาพที่เราเซฟเลยเนี่ยเซฟเซฟไว้เรียบร้อยเนี่ยนะครับ เราจะนำไปใช้ได้ไหมเซฟได้หรือเปล่า จริงหรือเปล่า เราก็มาดูตรงที่ไฟล์ของเราเหมือนเดิมครับเราก็กด Open เปิดดูว่าภาพที่เราทำไปเมื่อกี้นี่อยู่ตรงไหนเราลองเปิดหาดูอ่านี่ครับ ภาพที่เราทำเมื่อกี้ก็คือคำว่านกนะครับ ก็คือตัวนี้ครับที่ผมตั้งชื่อว่านกแล้วก็คลิกดูนี่ครับ มันก็จะเป็นภาพที่เบลอนะครับ ที่เราทำไว้เรียบร้อย แค่นี้เราก็สามารถโหลดไปใช้ได้แล้วนะครับ เป็นภาพตัดต่อหน้าปกทำเป็นลง YouTube YouTube ก็ได้นะครับง่ายๆ หรือเป็นมิวสิกวิดีโอก็ได้นะครับอ่านี่คือเรื่องราวสิ่งที่ง่าย ๆ ที่ทางช่องเราจัดหาทำให้ให้ง่ายๆนะครับ ถ้าคิดว่าสิ่งที่เราจัดหามาให้มีประโยชน์ก็ขอความกรุณากดติดตามช่องเราด้วยนะครับ เพื่อเราจะได้หาสิ่งใหม่ๆ สาระน่ารู้ง่ายๆ ที่จะมาแนะนำให้ท่านได้ดูได้ทำกันอีกแบบง่ายๆนะครับสำหรับวันนี้ขอขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม